เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับพบกับเซลเจจัดให้นะครับวันนี้มาปล่อยรถให้กับลูกค้าที่น่ารักมากๆนะครับมาซื้อรถกับเรานะครับแล้วก็เป็นแฟนกับเราด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่ามาออกรถอะไรนะครับแล้วก็ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับสวัสดีครับพี่ปุ๊กครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้พี่ปุ๊กมารับรถอะไรครับ
รับ CRV Honda CRV ค่ะ
CRV ครับรถสวยไหมครับ
สวยมากค่ะ
รถสวยมากพี่ปุ๊กรู้จักรถบ้านคุณชวลิตได้ไงครับ
ค่ะ ก็แฟนแนะนำด้วยแฟนชอบดูคลิปค่ะแล้วก็ขับรถผ่านประจำ
แฟนแนะนำด้วย ชอบดูคลิป ผ่านประจำ
ค่ะ
แล้วก็มาเห็นคันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับคันนี้เข้ารายการล่ารถสวยนะครับ1ไมล์น้อย2สวยจัด3ประวัติครบ4ไมล์เดียว5 5รับประกันให้1ปี 10,000 กิโลเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราการันตีเรื่องการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนตัดหน้าตัดหลังป่ากลางโอนได้ 1,000,000%นะครับอันนี้ซื้อสดจากไฟแนนซ์ครับ
มาก ซื้อสดค่ะ
ซื้อสดเลยนะครับชำระครบเรียบร้อยนะครับขอบคุณพี่ปุ๊กมากๆนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ให้ทางรถบ้านชีวิตได้ดูแลนะครับก็ขอให้พี่ปุ๊กนะครับกับแฟนพี่ปุ๊กนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ปลอดภัยแคล้วคลาดทุกการด้วยเถิด
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ครับ ท่านใดนะครับที่สนใจรถบ้านคุณชวลิตนะครับติดต่อกับเซลเจนจัดให้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0957379594 หรือ 0877676767 นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ เจนคนนี้ดูแลให้เป็นอย่างดีครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ